สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้ดูเทคโนโลยีของ AI ในการสร้างเพลงนะครับหรือสร้าง beat ดนตรีประกอบไปด้วย Suno AI นะวันนี้เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งครับที่เอาไว้สร้างเสียงร้องครับชื่อว่า Kids AI คือผมได้ข่าวเกี่ยวกับตัวนี้มานะว่ามันดีมากๆแล้วก็ อยากมาลอง นะครับอยากมาลองให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะKids AI ซึ่ง ด้วยความสัตย์จริงแล้วผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน จะมาลองไปพร้อมกันเลยนะครับ มาดูพวกนี้ก่อน
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
คือตัวนี้เนี่ย Kids AI เนี่ยความสามารถของเขาคือเปลี่ยนจากเสียงธรรมดาสมมุติเป็นเสียงผมนะครับกลายเป็นเสียงแบบนี้
Only miss the sun when it starts to snow.
หรือว่าเสียงแบบนี้
Only miss the sun when it starts to snow.
หรือว่า
Only miss the sun when it starts to snow.
Only miss the sun when it starts to snow.
เนี่ยเราจะมาลองดูเดี๋ยววันนี้จะลองใช้เสียงผมดูนะแล้วก็ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ
Only miss the sun when it starts to snow.
อันนี้คือความสามารถหลักของเขาเลยมาลองดูกันนะฮะน่าจะต้องtry free โอเค multiple file support โอเคโอเคโอเค ผมคิดว่าผมเข้าใจเราจะข้าม tutorial ไป upload a cappella or full song drag โอเค หมายความว่าผมจะต้อง เดี๋ยวผมจะ อัดเสียงตัวเอง แล้วก็เซฟไว้เพื่อที่จะ อัปโหลดลงนะครับผม ประมาณนี้เสียงผมไม่ใช่นักร้องนะ but you get the idea คุณเข้าใจไอเดียนะว่ามันเป็นประมาณนี้ เราจะทำอะไร create song demo yes yes friend voice creation มี <laughs> ลองดูลองดูโอเคเท่านี้เราก็จะเข้ามาใน หน้าหลักของมันแล้วก็ความสามารถของมันก็จะถูก unlock นะครับ voice changer โอเคเราจะเล่นกับเจ้าตัวนี้ อันนี้คือเสียงที่ผมได้ record ลงไปเมื่อกี้นะ ลองมาดูว่าเขาเปลี่ยนให้เราเป็นอะไรบ้าง โอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าพูดตามตรงนะ แต่ที่ไม่ค่อยดีอาจจะเพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นไฟล์ที่เรายังไม่ได้จ่ายตังค์ไง อันนี้เราจ่ายตังค์ไปแล้ว เราลองดูว่ามันทำอะไรให้เราได้บ้าง อ่ะ เป็น female vocalist หรือว่าเพราะผมร้องห่วยวะ changing voice ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ หรือว่าต้องเอาเป็น a cappella ไม่เกี่ยวเนาะ ผมกำลังสงสัยว่า โอเค เดี๋ยวผมจะขอลองแบบนี้หน่อยนะ ทุกคนครับจะบอกว่าจริงๆแล้วผมเป็น Music Producer นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีไฟล์พวกเสียงร้องอะไรของนักร้องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำเมื่อคืนนะ ก็จะลองเอาเสียงร้องของพี่คนนี้
เหมือนถึงตอนจบ
เอาเนี่ย เพลง DEL นะครับของพี่บี้ ไปฟังกันได้ ผมจะเอาท่อนเนี้ยมันเล่น เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมก็คือเราจะอัปโหลดไปในเว็บเขานะฮะ โอเค นี่คือเสียงร้องต้นฉบับนะครับ
เหมือนถึงตอนจบ
นี่คือเสียงร้องที่ AI เปลี่ยนไปแล้ว ทำยังไงเอ่ย อ๋อ นี่
เหมือนถึงตอนจบ
โอเค
เหมือนถึงตอนจบ
แต่ว่าเขาโอ้ยมีแทยอนด้วยว่ะ <laughs> ลองดูดิ แต่ว่าภาษาอะไรเขาก็ยังไม่คมนะ หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นภาษาไทยอ่ะเข้าใจได้แหละ เขาก็ยังแบบ accent อะไรเขายังไม่คม ลองแทยอนร้องจะเป็นยังไงนะ
เหมือนถึงตอนจบ
โอเค ผมเข้าใจว่าเขาพยายามเอา character เสียงของคนคนนั้นมานะฮะ โอเคทุกคน คราวนี้ผมคิดว่าจุดอ่อนของ AI ตอนนี้ของเราเนี่ย มันอยู่ที่ภาษาไทยนะครับ เราใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่เขายังอาจจะยังไม่ develop อาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะยังไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นผมจะลองให้โอกาสเขาโดยการใช้ภาษาอังกฤษดู ก็ผมไปเอาเสียงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟัง อันนี้เป็นต้นฉบับที่เราจะเอามาเล่นกันนะ
If the party was over and our time on earth was through,
โอเค เราจะลองทำเหมือนเดิมนะฮะ ก็คืออัปโหลดไป อันนี้เป็นภาษาอังกฤษละ เพราะฉะนั้นจะไม่มีข้ออ้างอะไรละว่ามันทำได้ดีหรือไม่ดีนะครับ ผมมีความเชื่อว่า AI มันก็ควรจะใช้ง่ายเหมือนกันอะเพื่อที่จะเรียกคนมาใช้แบบแพลตฟอร์มเขาเยอะๆอะนะอ่ะ
If the party was over and our time on earth was through.
เปลี่ยนเป็นขอแบบว้าวๆสักอันได้ไหมวันเนี้ยอ่ะ เปลี่ยนเป็น female warm pop
If the party was over and our time on earth was through.
โอเค ผมว่าจุดอ่อนมันอยู่ที่ภาษาไทยนี่แหละ pitch detection too high แปลว่าอะไร pitch detection มากเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองอันอื่นดู ถ้าเกิดเราเอาเป็นแทยอนอ่ะ อันนี้น่าจะได้ละ เดี๋ยวจะลองโมเดลอื่นด้วยนะ มีอะไรอีก จริงๆเขาน่าจะมีแบบ เป็นพวกแจ๊สหน่อย อ่ะลองแทยอนดูฮะ
If the party was over and our time on earth was through.
โอเค เข้าใจได้ว่าแบบ
If the party was over and our time on earth was through.
อันนี้โอเค อันนี้ว้าวอยู่ อันนี้ทำเป็นแบบแจ๊สอะผู้ชายเล่นแจ๊ส ถ้าเปลี่ยนเป็นแรปเปอร์อันนี้เป็นแรปเปอร์ที่มาร้องเพลง อ๋อเขาก็จะ pitch detection too high อย่างเงี้ยแล้วเราจะเล่นได้ไหม ไม่ได้ถูกปะเอ้ยได้อันนี้
If the party was over and our time on earth was through.
ผมเข้าใจละ pitch detection too high หมายถึงว่าเสียงต้นฉบับอ่ะมันสูงไปสำหรับคนนี้อันนี้ก็เหมือนกันเสียงต้นฉบับมันสูงไปสำหรับพี่คนนี้ เพราะฉะนั้นโอเคนะก็สมจริงนะ คือเขาน่าจะไม่อยากให้ AI เกินไปอ่ะเสียงออกมาไม่ AI เกินไปนะครับ เราลองมาเป็นแบบเนี่ย female diva R&B
If the party was over and our time on earth was through.
อันนี้โอเคเลยอ่ะเนี่ยสองอันนี้ผมโอเคเลยอ่ะแบบเนื้อเสียงมันเปลี่ยนไป Spanish somber อันนี้น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับ accent เขาใช้คำว่า Spanish แปลว่าคนที่พูดภาษาสเปนเป็นหลัก เพราะฉะนั้น accent ท้ายคำเขาจะมีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะคำนวณออกมาเป็นยังไงอ่ะ
If the party was over and our time on earth was through.
ฮะ อันนี้คือลักษณะของเสียงนะครับ เออ อันนี้ทำได้ดีนะสามอันนี้ทำได้ดี ไทยอนก็ทำได้ดี
If the party was over and our time on earth was through.
พูดง่ายๆคือผมยังไม่ประทับใจที่เป็นภาษาไทยนะ ที่เป็นภาษาไทยนี่ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับ accent ที่เราแบบเรายังไม่ได้อะเออเราคิดว่ามันยังไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเอ้ยโอเคเลยนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์เสียงที่เป็นพอดแคสต์เนาะผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเขาเอาเสียงคนที่ทำพูดพอดแคสต์อยู่เนี่ย อย่างเช่นในกรณีนี้เป็น Simon Sinek นะครับ
People I will never talk to again for the rest of my life.
เอาไปเปลี่ยนเป็นเสียงคนอื่นว่าจะเป็นยังไง อ่ะ วิธีการทำก็คือทำเหมือนเดิมนะครับ ผมไปดูดเสียงโดยใช้ OBS แล้วก็เดี๋ยวจะ Export เพื่อไปอัปโหลดลงใน Kids AI นะฮะ
People I will never talk to again for the rest of my life.
People I will never talk to again for the rest of my life.
แต่นี้กลายเป็น Simon Sinek ก็อ่านเหมือน AI เหมือนกันนะเนี่ย
People I will never talk to again for the rest of my life.
เออ มีความเหมือน AI เหมือนกัน อ่ะ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงครับ
People I will never talk to again for the rest of my life.
โอ้ อันนี้ไม่ได้เลยนะ อันนี้ too low นี่ไง pitch detection too low แสดงว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันให้ดีที่สุดไง pitch of your audio is too low which may impact the quality โอเค เข้าใจ ถ้างั้น to be fair ทำให้แฟร์ที่สุดนะ เราจะเอาแบบ อันนี้มี speaking voice นะครับ ซึ่งจะตรงกับที่เราต้องการนะ เราจะเปลี่ยนเป็น British male voice actor เป็นคนอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นสำเนียงจะอังกฤษหน่อย ลองดูฮะ
People I will never talk to again for the rest of my life.
อันนี้ได้มากเทียบกับ Original
People I will never talk to again for the rest of my life.
เปลี่ยนเป็น
People I will never talk to again for the rest of my life.
ว้าวอันนี้ได้มาก แสดงว่าต้องใช้เป็น speaking voice เออ เมื่อกี้เราใช้เป็น singing voice เนี่ย เอ้ย ถ้าอย่างนั้นนะ เปลี่ยนเป็นผู้หญิง
People I will never talk to again for the rest of my life.
ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ต้องเอาคน นี่ อ๋อ too low โอเค too low ไม่เป็นไร too low ลบออกไปก่อน ใช้ยากเหมือนกัน หมายถึงว่า range ของเสียงอ่ะ ก็ต้องตรงกับต้นฉบับประมาณหนึ่งด้วย นึกออกไหม คือไม่งั้นมันก็จะต่ำไปหรือว่าสูงไป หมายถึงว่า AI มันยังไม่ฉลาดถึงขนาดว่าจะเปลี่ยน range เยอะขนาดนั้น
People I will never talk to again for the rest of my life.
อันนี้ก็ยังรู้ว่าเป็น AI ปะ
People I will never talk to again for the rest of my life.
เหมือนกับว่ามันต้องเอาเสียงที่คล้ายๆกัน อย่างที่ผมบอก range เสียงคล้ายๆกัน มีแบบความกว้าง ความสูงต่ำของเสียงที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นพี่คนนี้
People I will never talk to again for the rest of my life.
แต่อันนี้ว้าวอยู่นะ ถ้าจากต้นฉบับเป็นอย่างเงี้ย
People I will never talk to again for the rest of my life.
กลายเป็นเนี่ย
People I will never talk to again for the rest of my life.
คือมันคล้ายก็จริง แต่มันก็บอกได้ว่าต่างคนต่างพูดอะหมายถึงว่ามันไม่ใช่มาจากคนเดียวกัน อันนี้ก็เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ผมอยากจะ bring up ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ AI ในการเปลี่ยนเสียงนะครับ คือในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกนี้เยอะมากขึ้น แล้วก็ผมมองว่ามันจะทำให้คนเราเนี่ยไม่เชื่อใจใครในโทรศัพท์ แล้วก็ไม่เชื่อใจใครในคอนเทนต์อะไรต่างๆ แล้ว เพราะฉะนั้นคนเราจะโหยหาการมาเจอกันมากขึ้น การ connect หากันมากขึ้น อันนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ หมายถึงว่าเราน่าจะเล่นโทรศัพท์กันน้อยลงไปเองอะเพราะว่าคอนเทนต์มันเกลื่อนมาก แล้วมันจะมีแต่คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ในอนาคต ซึ่งพยายามจะขายของเรานะครับ สิ่งที่เราน่าจะโหยหาก็คือการออกจากบ้านมาเจอเพื่อน ญาติพ่อแม่พี่น้อง โหยหา interaction คนกับคนจริงๆ ที่ไม่ใช่ AI อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละ เพราะมันกำลังมาแล้วมันทำได้โอเคประมาณนึง เปลี่ยนไปได้หลายเสียง แล้วก็มันมีอะไรหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ศึกษา เดี๋ยววันนี้จะลองศึกษาดูต่อจากถ่ายคลิปนี้จบนะครับ แล้วก็ใครมีความเห็นอะไรยังไงสามารถแชร์กันข้างล่างได้เลยนะครับ ผมเปิดรับทุกความคิดเห็นอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับ AI แล้วก็ในอนาคตมันจะเอาไปใช้ในทางไหนได้บ้างอะไรที่เป็นส่วนที่น่ากลัวอะไรเป็นส่วนที่เราควรจะศึกษาเพิ่มเพื่อไม่ให้เราตกงานในฐานะของคนทำงานเกี่ยวกับเสียงนะครับ ลองคอมเมนต์มาไว้ได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Boo Quincy ครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร อย่าลืมติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ